สวัสดีค่ะ ครอบครัวศิวิไลทุกท่านนะคะ วันนี้ใครมากับที่ปรึกษาท่านไหนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะนะคะ กับครอบครัว community ศิวิไลนะคะ ที่เราจะมีรายได้นะคะอ่ะตลอดชีพไปด้วยกันนะคะ วันนี้ใครมาดูสดและย้อนหลังค่ะ ก็มาคอมเมนต์นะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นรหัส ที เอช เบอร์โทรแล้วก็ชื่อที่ปรึกษาไว้ให้ด้วยเพื่อเล็กอาจจะได้นะคะ ดูแลนะคะ หรือติดต่อไปที่จะแบ่งปันข้อมูล ให้ความรู้นะคะ ช่วยที่ให้ท่านประสบความสำเร็จกับศิวิไลไปด้วยกันนะคะ แล้วก็นะคะ วันนี้ใครเรียนเสร็จแล้วค่ะ บนโพสต์ของเล็กจะแปะลิงก์ให้ส่งการบ้านด้วยว่าเรียนแล้วไปลงมือทำนะคะ เกิดผลลัพธ์ยังไงนะคะ สวัสดีครูนี้ด้วยค่ะ สวัสดีนะ เดี๋ยววันนี้ ใครที่เรียนจบแล้วส่งการบ้านเล็กนะ ก็ไปนะคะคอมเมนต์นะคะ บนโพสต์เนี้ยเล็กแปะลิงก์ลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนน่ะ ตามไปส่งการบ้านที่หน้าเพจ ชื่อเพจมาเล็กสุดปังศิวิไลเพื่อทุกคนจะได้รู้จักเพจเล็กด้วย เพื่อในอนาคตเล็กจะไปไลฟ์ทำการตลาดเพจศิวิไลกับเพจในนั้น เช่นเล็กมาไลฟ์ครอบอ่าเกี่ยวกับศิวิไลเล็กจะแชร์ให้ทุกคนน่ะ แชร์ไปแล้วให้เขาติดต่อคนแชร์ เพจเนี้ยจะเน้นให้คนที่สนใจศิวิไลไปติดต่อคนแชร์เท่านั้นเล็กจะไม่ได้รับทีมงานเลยจะยกเพจเนี้ยให้ทีมงานโอเคไหมคะนะท่านไหนที่ไลฟ์ไม่เป็นทำการตลาดไม่ได้ทำงานประจำไม่มีเวลาแชร์เพจเล็กที่ไลฟ์ข้อมูลกับศิวิไลเนี่ยค่ะ ไปให้คนสนใจและ add เพื่อนได้เลยค่ะ ก็จะทำให้ทุกคนน่ะได้ community ที่มาร่วมศิวิไลเพิ่มมากขึ้น เพราะเมื่อก่อนเล็กอะทำงานอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เชื่อไหมว่านะเป็นทีมงานที่โตมากที่สุดในบริษัท และทีมงานเล็กรับแสนรับล้านเยอะมากๆจนนับไม่ถ้วน เกิดจากการทำสิ่งนี้นะคะ เพราะเล็กทำศิวิไลร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ทำงานตัวอื่นเลย เพราะฉะนั้นเล็กจะมีแต่ศิวิไลศิวิไลทุกคนสบายใจได้เลยว่า คนจะไม่ไปที่ไหน เพราะเล็กจะทำศิวิไลยาวเลยโอเคไหมคะ ใครเข้ามาย้ำอีกทีอย่าลืม แนะนำชื่อจริง ชื่อเล่นรหัส ที เอช ที่ปรึกษาของท่านให้เล็กได้ทราบด้วยอ่ะวันนี้ปั้นช่อง YouTube ยังไงให้ปัง การทำช่อง YouTube จะเป็นการที่คนวิ่งมาหาเรา ไม่ใช่เราไปวิ่งหาเขา โอเคไหมต่างจาก Facebook นะ Facebook เนี่ยเราไปหาเขา โอเคไหมเราไปหาเขา แต่จากการทำช่อง YouTube เนี่ยเขามาหาเรา ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โอเคนะ วันนี้จะกลับกล้องให้ทุกคนสามารถใช้มือถือหนึ่งเครื่องให้คนวิ่งมาหาเราด้วยช่อง YouTube โอเคไหม ใครโอเคพิมพ์โอเคมาเลยค่ะไปกลับกล้องให้ดูกัน เล็กไม่เห็นคอมเมนต์ทุกคนนะคะ เดี๋ยวได้ขอดูหน่อยนะ มีใครคอมเมนต์ไหมทำไมเล็กไม่เห็นคอมเมนต์เนาะหรือว่าไม่ได้คอมเมนต์กันเดี๋ยวดูก่อน อ่า โอเค หรือว่าคอมเมนต์ไม่ได้เหรอคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเล็กคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เนาะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เทคนิคการทำช่อง YouTube นะคะ ดูไปด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นทุกคนต้องไปเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองก่อนนะ โอเคไหมคะ เปิดไม่เป็น search นะคะ วิธีการเปิดช่อง YouTube นะ วิธีการเปิดช่อง YouTube เห็นไหมคะ อ่ะ YouTube เป็นของตัวเองด้วยมือถือเนี่ย มีคลิปเยอะมากเลยเลือกดูคลิปที่เราถูกจริตค่ะ โอเคไหมคะ พี่เมย์พี่เมย์คอมเมนต์ได้ไหม ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้พี่เมย์ลองกดไปในไลน์หน่อย ห้อง อ่าห้อง นะคะ ลุยจริงก็ได้ว่าได้หรือไม่ได้ เพราะเล็กอะไม่เห็นคอมเมนต์จริงๆค่ะ ต่อไปเมื่อเราเปิดช่อง YouTube มาแล้ว เวลาที่เราจะเปิดช่อง YouTube เล็กให้คีย์แพงตรงนี้ค่ะ ที่หลายคนไม่รู้เนาะ หลักการตั้งชื่อ YouTube คือ อันนี้คีย์แพงนะ ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของบริษัท ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ เราจะต้องใช้ชื่อ personal brand ของงานที่เราทำ วันนี้เราทำศิวิไลถูกต้องไหมคะ เจ้าของบริษัทศิวิไลตั้งชื่อว่าศิวิไลเทคนิคที่ทำให้คนเข้าหาเรา เราไม่ต้องไปหาเขา ธรรมชาติมนุษย์ เวลาที่ศิวิไลเริ่มเป็นที่รู้จัก จะ search คำว่าศิวิไลคืออะไรศิวิไลมีรายได้ยังไงศิวิไลได้เงินยังไงศิวิไลโกงไหมศิวิไลแชร์ลูกโซ่ไหมศิวิไลสมัครยังไงใช่ไหมคะ ใช่ไหมทีนี้ หลักการทำให้คนวิ่งเข้าหาเราหรือช่องเราติดตลาดคือเราต้องต้องใช้ชื่อ personal brand นำหน้า ใช้ชื่องานที่เราทำคือศิวิไลก็ใช้ศิวิไลนำหน้าก่อนค่ะศิวิไลจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ เพราะคนพิมพ์ทั้งภาษาไทยและอังกฤษโอเคไหม แล้วตามด้วย personal brand เรา หรือจะเอา personal brand เราไว้นำหน้า แล้วตามด้วยศิวิไลก็ได้ แต่ต้องเว้นวรรคห้ามติดกันนะ การทำแบบนี้เช่นคน search Google อะศิวิไลคืออะไรศิวิไลนั่นนู่นนี่บาบาบา การ search Google มันจะลิงก์มาช่อง YouTube ก่อนใครเพื่อนเลย โอเคไหมคะ เออ เทคนิคคีย์แพงคือใช้คำว่าศิวิไลนำหน้าหรือไว้ข้างหลังแต่ personal brand กับชื่อ personal brand เรากับบริษัทจะต้องเว้นวรรคกัน โอ้เล็กไม่เห็นคอมเมนต์พี่เมย์งั้นเราเล็กก็ไลฟ์ไปแบบไม่เห็นคอมเมนต์แล้วกันเนาะ เออเล็กไม่เห็นคอมเมนต์นะคะแต่ว่าทุกอาจจะต้องดูย้อนหลังนะคะคอมเมนต์น่ะ ไม่เป็นไรนะคะใครคอมเมนต์มาก็ขอบคุณมากอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อจริงชื่อเล่นเบอร์โทรรหัส ที เอช ที่ปรึกษาของท่านเพื่อให้เล็กรู้จักมากขึ้นมากขึ้นนะและอย่าลืมไปส่งการบ้านนะบนนะคะโพสต์จะมีลิงก์ส่งการบ้านค่ะอ่ะเราได้เทคนิคการตั้งชื่อไปแล้วนะ นะลองคิดสภาพถ้าเราตั้งชื่อเช่นเล็กไม่ใส่คำว่าศิวิไลเล็กใส่คำว่าแม่เล็กสุดปังอ่ะ เวลาเขา search คำว่าศิวิไลอ่ะมันจะไม่มาเจอช่องแม่เล็กสุดปังเพราะ keyword มันคนละ keyword เข้าใจปะเขาไม่ได้รู้จักแม่เล็กสุดปังไง แต่เขา search คำว่าศิวิไลไงมันเลยทำให้เราทำศิวิไลแบบไม่ได้มาเจอช่องเราแต่พอเราใส่ personal brand ไปปุ๊บเขา search คำว่าศิวิไลมามันทำให้มีคนที่จะเจอช่องเรามีโอกาสสูงมากๆเลย อ่าได้คีย์แพงไปแล้วเนาะทีนี้ คีย์แพงอีกคีย์แพงหนึ่งค่ะเราควรจะมีคลิปที่มันเป็นคลิปแบบทางการของบริษัทวิธีการดูดคลิปของบริษัทนะ เล็ก บอกกับทุกคนตรงนี้ว่า ไม่แนะนำให้ไปดูดคลิปคนอื่นมั่วซั่วแต่อย่างเคสของบริษัทศรีวิไลเนี่ย เขาเป็นบริษัทที่เราทำงานให้เขาร่วมงานกับเขาเป็นหุ้นส่วนกับเขา ใช่ไหมคะเป็น partner กับเขาเนี่ย นะคะการที่เราเอาคลิปของเขามาใช้เขาอนุญาตถ้าเราไม่ได้เอาไปทำผิดกฎหมาย แต่ถ้าเล็กสอนวิธีดูดคลิปแล้วห้ามไปดูดคลิป ของใครมาใช้มั่วๆเพราะเราจะผิดพรบคอมเล็กเตือนแล้วนะ การเอาคลิปคนอื่นมาใช้ผิดกฎหมายค่ะแต่ศรีวิไลเนี่ยเราทำศรีวิไลอ่ะ คลิปบริษัทเขายินดีเพื่อการเติบโตของทุกคนอยู่แล้วห้ามไปทำผิดกฎหมายแค่นั้นเองหรือเอาไปเชิงทำผิดกฎหมายนะ อยากจะให้ทุกคนมีคลิปในช่องเป็นของตัวเองที่เป็นคลิปทางการของศรีวิไลวิธีการเอาคลิป YouTube ของศรีวิไลให้คีย์แพงไปอีกค่ะ นะที่ไม่มีใครสอนนะอยากจะได้คลิปนี้มาใช่ไหม เวลาจะเอาคลิปของบริษัทกดแชร์ กดคัดลอกลิงก์ ไปที่ Google Chrome Google Chrome เป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตา Google Chrome เป็นแบบนี้ไม่มีให้ไปโหลด มีช่องตรงนี้ นะคะโอเคไหมคะ ให้เราค่ะ คัดลอกลิงก์แล้วกดวาง กดวางลิงก์ค่ะลิงก์ก็ถูกวาง กดแป้น ถ้า Android มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยขวามือลูกศรอะเหมือนไปอะค่ะ รอเขาอัปโหลดนะ แล้วขวามือจะมีสามจุดไข่ปลา เลือกเลื่อนลงมาเว็บไซต์เดสก์ท็อปกดติ๊กถูกนะ ใครไม่มีถูกกดติ๊กถูก เมื่อมันติ๊กถูกเสร็จแล้ว ให้แตะค้างตัวหนังสือลิงก์เนี่ย ตรงช่องเนี่ย ช่องเนี้ย กดค้าง จะเกิดลิงก์ค่ะ ไอสี่เหลี่ยมเนี่ยคือลิงก์ กดแตะ จะเกิดคำว่าคัดลอกลิงก์แบบนี้ ให้กดแตะช่องค้นหานี้อีกรอบหนึ่ง แล้วกดวางค่ะ อีกรอบหนึ่ง อ่า เมื่อขึ้นแบบนี้แล้ว ให้แตะอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนแป้นพิมพ์เห็นไหม ไปข้างหน้า อ่า ไปคำหน้าคำว่า YouTube ตัว Y เอาตั้งแต่จุดเนี่ย ลบทิ้งไปเลย ยาวไปเลยให้เหลือคำว่า YouTube นำหน้าเนี่ยนะ ใส่ S สองตัว แล้วให้กดแป้นขวามือนะกดไป เขาจะค่อยๆอัปโหลดมาหน้าตาแบบนี้ เมื่ออัปโหลดมาหน้าตาแบบนี้แล้ว ถ้าใครขึ้นโฆษณา Lazada Shopee หรือโฆษณาอะไร ให้กดออกไปเลย หรือใครขึ้นเชิงลักษณะแบบมีคำว่าบล็อกให้กดบล็อกเท่านั้นนะ แล้วให้สังเกตมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด เจ็ดร้อยยี่สิบ โอเคไหมคะ ถ้าใครขึ้นเฉพาะไอตัวช่องเนี้ยอย่างเดียวอะ่ะ ก็ยังไม่ได้นะ ให้มันมีไอช่องสี่เหลี่ยมๆแบบเนี้ย แล้วขึ้น เจ็ดร้อยยี่สิบ คือความคมชัดค่ะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ ไม่ใช่กดตรงนี้ กดตรงนี้ อ่า มันจะเด้งไปโฆษณา ไม่ต้องตกใจ มันลิงก์มันผูกขาดกับแบรนด์ดังๆอยู่แล้วค่ะ กดออกไปเลย ใครขึ้นอย่างอื่นก็กดออกไปเลย เอาใหม่ดาวน์โหลดใหม่ นี่มันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด ต้องการดาวน์โหลดใช่ไหมอ่ะกดดาวน์โหลด เขาจะขึ้นกำลังดาวน์โหลดแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเขากำลังดาวน์โหลดอยู่ค่ะ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วเขาจะขึ้นแบบนี้ เนี่ยคือดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ กดออกได้ กดออกได้ เออ ทีนี้เราจะเอาคลิปที่เราดาวน์โหลดมาลงช่อง YouTube แนะนำให้ไปเรียนวิธีทำคลิปในกลุ่มเนี้ยของครูเอและครูดาวอ่ะ จะมีวิธีสอนทำคลิป ใส่ชื่อเราเข้าไป ใส่กรอบพื้นหลังล่างบนบาร์ล่างบนไปนะ ให้มันดูเหมือนคลิปสดใหม่ เพราะใครๆก็จะใช้คลิปบริษัทเหมือนกับเรานี่แหละ โอเคไหมคะ นะคะ แล้วเราต้องการเอาคลิปนั้นมาลงอ่ะ หัวข้อคลิปอะไรเราก็ต้องรู้ เมื่อใส่รูปเราเข้าไปหรือช่องทางติดต่อหรือกด Subscribe ในบาร์ล่างบาร์บนหรือใส่ตัวหนังสือเข้าไปเป็นคลิปเหมือนใหม่แล้ว หรือเอาไปต่อเราขึ้นต้นด้วยอ่าคลิปเราก่อนแล้วต่อด้วยคลิปของบริษัทก็ได้ โอเคไหมคะ แล้วก็มาลงคลิปที่ช่อง YouTube ทำแบบนี้โดยใช้มือถือเครื่องเดียว กลับมาในช่อง YouTube ค่ะ กดหมายเลขบวก วิธีการลงคลิปนะ กดอัปโหลด เห็นไหมคลิปมาละ เลือกคลิป อ่า ถ้าคุณไปทำคลิปใหม่ คุณสามารถใส่บาร์บนบาร์ล่าง ใส่แถบสี ใส่ตัวหนังสือได้ โอเคไหมคะ แล้วกดถัดไปค่ะ มันจะให้เราใส่ตั้งชื่อหัวช่องเหมือนเดิมค่ะ ใส่คำว่าศิวิไลเข้าไปก่อนนำหน้า แล้วก็ใส่ชื่อคลิป โอเคไหมคะ แล้วก็เพิ่มช่องอธิบาย เพิ่มช่องอธิบายเนี่ยใส่ข้อมูลละยาวได้เลย ศิวิไลคืออะไรใส่ได้เลยนะ สนใจสมัครเอาลิงก์ศิวิไลมาแปะให้เขาสมัครได้เลย โอเคไหมคะ สมัครเสร็จแล้วเอาลิงก์ไลน์แอด เอาลิงก์ไลน์แอดหรือไลน์ส่วนตัวมาแปะได้เลย หรือ ไอ ดี ไลน์แปะได้เลย เบอร์โทรแปะได้เลย แล้วตามด้วยแฮชแท็กค่ะ เช่น ศิวิไลอีก ใส่แฮชแท็กไปอีก ศิวิไล ศิวิไลอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แฮชแท็กเยอะๆเลย ซ้ำกันก็ได้ หางานออนไลน์ Lazada Shopee ขายของออนไลน์โค้ดไหนดังๆ เอามาใส่ได้เลย กระแสไหนดังๆ ใส่ได้เลย ยิ่งเยอะยิ่งดี เช่น อย่าง Lazada เนี่ย ดังใช่ไหม YouTube ก็มี Lazada ใช่ไหม แล้วศิวิไลเราเขาเป็นแอปคล้ายๆ Lazada เราต้องการให้คนที่เคยช้อปปิ้ง Lazada มาเจอศิวิไล เวลาเราติดแฮชแท็ก Lazada คนที่มีพฤติกรรมดู Lazada ใน Google หรือใน YouTube อ่ะ ก็จะมีโอกาสเห็นคลิปเรา นี่คือที่มาว่าทำไมเราต้องใส่แฮชแท็กเพื่อให้คนนะคะที่มีพฤติกรรมนั้นน่ะที่เราติดแฮชแท็กไปอ่ะมีโอกาสมาเห็นช่องเรา ใครเป็นกระซุ่งกระแส ก็เอาแฮชแท็กมาใส่ได้เลย แต่การใส่แฮชแท็กจะเป็นการเรียกกลุ่มลูกค้า เราอยากได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นมืออาชีพแบบไหนก็ติดแฮชแท็กอันนั้น แต่ถ้าเราติดแฮชแท็กที่เป็นฐานลูกค้าแบบ mindset ติดลบ เราอาจจะได้คนที่ติดลบมาร่วมงาน แต่ถ้าเราอยากได้ฐานลูกค้าที่เป็น mindset บวก มีความรู้ความเข้าใจทำออนไลน์ก็เลือกแฮชแท็กนั้นนะคะ อะไรแบบนี้เข้าใจไหมคะ ติดแฮชแท็กเยอะๆเยอะๆเลย ใส่ได้นะเนี่ย ไม่เกิน ห้าพัน ตัวอักษร ใส่เข้าไปโลด ใส่เสร็จแล้วตั้งค่าสาธารณะ หรือใครอยากจะเพิ่ม playlist playlist ก็คืออัลบั้มอะค่ะ ฮะวิชาการศิวิไลเทคนิคนั่นเทคนิคนู้นนี้ก็ตั้ง playlist ได้เลยนะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วรอเขาอัปโหลดคลิปวิดีโอ เขาก็จะทำการอัปโหลดคลิปของเราเนี่ยค่ะ ลงในช่อง YouTube แต่ใช้เวลาหน่อยเน็ตต้องแรงจำไว้อัปโหลดคลิปเน็ตต้องแรงไม่งั้นภาพมันเบลอภาพมันแตก เมื่อเราลงเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ซึ่งช่องนี้มันเป็นงานตัวเก่าเล็กๆเพิ่งเปลี่ยนชื่อนะเล็กก็ใช้เทคนิคนะทำ นะคะงานตัวเก่าเล็กคนดูเยอะอยู่นะ เล็กให้ดู แต่ตอนนี้งานตัวเก่าเล็กไม่ได้ทำแล้วนะ แปดพัน สองพันเก้า เจ็ดพันสี่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน สองพัน สองพันสอง สองพันหนึ่ง สองพันสาม หนึ่งหมื่น เอ้ยหนึ่งพันอย่างเงี้ยค่ะสองพันแปด พันเก้า สองพันเก้า นะคลิปหลักหมื่นก็มีค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แต่เล็กก็พักช่องเอาไว้นานเลยเพราะว่า ไม่ได้ทำงานตัวเก่าแล้วซึ่งงานตัวเก่าเป็นงานที่ดีมากๆแต่วันนี้ศิวิไลนะมันแบบ มันทำอะไรได้มากกว่าค่ะ เนอะมันเป็นแบบสิ่งที่เรารับรายได้ตลอดชีวิตเนอะเอออะไรแบบนี้ดีกว่าเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อไม่นานนี้ค่ะแล้วก็เริ่มดูดคลิปไลฟ์สดมาลงเห็นไหมคะ การที่เราอัปโหลดวิดีโอที่เราตั้งหัวข้อจะขึ้นแบบเนี้ย แล้วคนอ่ะคลิกดูคลิปอะ รายละเอียดอะค่ะ เนี่ยรายละเอียด อันนี้เล็กปิด ปิดปิดอยู่เนาะ เราต้องตั้งค่าเปิดสาธารณะด้วยนะ ต้องไปตั้งค่าเปิดสาธารณะด้วยนะ เดี๋ยวเล็กไปตั้งนะคะแป๊บหนึ่งนะไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองปิดสาธารณะไว้อ่ะตั้งค่าเปิดสาธารณะด้วยนะลองดูวิธีการตั้งค่าสาธารณะทีนี้ เราลงคลิปไปแล้วอ่ะยังไม่พอพี่ๆให้ไปโหลดเจ้า YouTube Studio ค่ะ YouTube Studio เป็นแบบนี้ไปโหลดมาโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ตั้งค่าช่องเข้ามาช่องเรานะล็อกอินเข้าช่อง YouTube เราคลิปไหนที่เราลงไปแล้วแบบเนี้ย มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยให้ดูขวามือมันจะมีสามจุดไข่ปลากดแก้ไขวิดีโอค่ะ โอเคไหมคะเล็กยกตัวอย่างเนาะ เอาคลิปไหนดี เอาคลิปนี้เหรอ ดูเพิ่มเติม เอาคลิปนี้เอาคลิปนี้อะ วิดีโอสั้น สดอ่ะเอาคลิปนี้ อ่ะวิธีหาเงิน เปิดขนส่งสร้างแสนต่อเดือนทำแบบนี้อ่ะหาคลิปสร้างแสนต่อเดือนอันนี้ช่อง YouTube ปกตินะ สร้างแสนต่อเดือนทำแบบนี้ดูนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะสร้างแสนทำแบบนี้นะเวลาเราใส่อ่ะ จะขึ้นแบบนี้เลยนะเห็นไหม สร้างแสนต่อเดือนขึ้นแบบนี้นะแต่การที่เล็กให้ทุกคนไปแก้ไขที่สตูดิโออ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้ค่ะให้ดูนะเมื่อกี้แบบเดิมขึ้นแบบนี้นะอ่ะ ขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นแบบนี้นะ แต่การแก้ไขที่ YouTube Studio คืออ่ะดูค่ะ สร้างแสนต่อเดือน กดไปที่สามจุดไข่ปลา มันก็ขึ้นสร้างแสนต่อเดือน แต่มันไม่มีคำศิวิไล ถ้าไปทำช่อง YouTube ปกติมันจะไม่ขึ้น เทคนิคที่ทำให้ศิวิไลมันอยู่บนหัวคลิปคือติดแฮชแท็กศิวิไลแบบนี้ค่ะ แต่ต้องทำที่ YouTube Studio นะ โอเคไหมเนี่ยค่ะ กดบันทึก บันทึกเสร็จแล้วกลับไปดูที่ช่อง YouTube อันนี้ YouTube Studio เห็นไหม กลับไปดูที่ช่อง YouTube ปกติของเรานะ อ่ะ เอาใหม่ ช่อง YouTube ปกติมันหน้าจอมันรัดอยู่ตรงนี้ เอาออกไปก่อน อ่ะ นี่ช่อง YouTube ปกตินะ ปกติ เห็นไหมสร้างแสนต่อเดือนเนี่ยนะ อ่ะ กดออกไป มาดูกันใหม่ นี่มันจะขึ้นแฮชแท็กสร้างแสนต่อเดือนนี่ บนหัวคลิปเลย การติดแฮชแท็กแบบนี้เวลาใคร search engine มาใน Google ศรีวิไลหรือ search YouTube มันจะมาเจอคลิปเราก่อน มันก็เลยจะทำให้คนไหลมาช่องคุณ แล้วคุณก็จะได้มีทีมงานเข้าร่วมในอนาคต โอเคไหมคะ เออ ให้คีย์แพงเลยนั่นเนี่ย เห็นไหมคะ แล้วก็ตอนเราใส่หัวข้อเสร็จน่ะ ดูนะ อันนี้ YouTube Studio นะ อ่ะมีศิวิไลเพิ่มมาละ เหมือนกันไอช่องแก้ไขวิดีโอเนี่ย มันจะมีเพิ่มคำอธิบายเนี่ย เห็นไหม คุณก็ใส่แฮชแท็กเพิ่มไปช่องทางติดต่อเพิ่มไปอีกค่ะ ใส่แฮชแท็กเยอะๆๆเพิ่มจากตรงนี้ได้เพิ่มนะคะ โอเคไหม ก็จะทำให้ช่อง YouTube เราติดตลาดนะ เวลาใคร search คำว่าศิวิไลมา เสร็จแล้วค่ะ นะ อันดับแรกให้ไปลงไปเปิด YouTube ตั้งชื่อแล้วก็นะคะ อ่า ลงในช่องธรรมดาแล้วไปที่ YouTube Studio แล้วก็มาตั้งแฮชแท็กใหม่อีกรอบหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วใครที่เข้ามาเรียนแล้วใช่ไหมคะ อ่า เรียนแล้วไปลงมือทำนะ เรียนเสร็จแล้วฝากส่งการบ้านเนี่ย เนี่ยไลฟ์ที่ทุกคนดูปั้นช่อง YouTube ยังไงให้ปัง เรียนเสร็จแล้วส่งการบ้าน คลิกส่งการบ้าน เรียนแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์ในเพจเล็กเนี่ย เพจแม่เล็กสุดปัง ส่งการบ้านไปทำแล้วเป็นยังไงบ้าง จากที่ไม่เคยรู้แล้วรู้อะไรบ้าง ฝากด้วยเพราะเล็กจะมาไลฟ์สดที่เพจนี้ค่ะ ในอนาคตย้ายมาไลฟ์สดศิวิไลเพื่อให้ทีมงานแชร์แล้วติดต่อ add เพื่อนที่เพจนี้นะ เพราะมันจะทำอะไรได้มากกว่า Facebook ส่วนตัวค่ะ อนาคตเล็กจะไปให้ความรู้ศิวิไลในนี้ด้วย คนใหม่ที่เพิ่งมาก็จะได้ยังไลฟ์สดไม่เก่งยังยังพูดไม่ได้คุณสามารถแชร์แล้ว add เพื่อนเดี๋ยวเล็กจะสอนวิธีการ add เพื่อนยังไงให้คนในกลุ่มนี้แหละ โอเคไหมคะ จบแล้วง่ายๆนะ วิธีการทำช่อง YouTube ให้ปังค่ะ ไลฟ์นี้ไลฟ์ไม่ยาว ไม่เกินชั่วโมง ทุกคนจะได้เรียนรู้ไวๆแล้วลงมือทำนะคะ อย่าลืมนะ ลงมือทำทุกวันช่อง YouTube อ่ะ ไม่ใช่ทำวันเว้นวันช่องมันไม่โต ลงได้ทุกวันค่ะทำคลิปลงแล้วก็ไลฟ์สดเอามาลงก็ได้ ถ้าเคยทำคลิปลงอ่า TikTok คลิปลง Reels ก็สามารถมาลง Shorts ที่ YouTube ได้ ไลฟ์สดที่เฟซที่เพจก็ตัดไลฟ์สดเราเอามาลงในช่อง YouTube ก็ได้ แล้วก็ทำตั้งค่าช่องแบบที่เล็กบอก ลงทุกวันแบบนี้เราตั้งแฮชแท็กทุกวันอย่างเงี้ย คนจะไหลมาหาเรา โอเคไหมคนวิ่งมาหาเรา แล้วคุณจะโตเลย ช่อง YouTube อ่ะไม่ธรรมดานะ บอกเลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้ด้วยมือถือเครื่องเดียว ขอบคุณทุกคนมาก ขอให้ทุกคนปังปังปังนะคะ เล็กไม่เห็นคอมเมนต์เล็กไปก่อนนะ ขอบคุณที่ดูขอให้ช่อง YouTube ปังๆค่ะ นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ